สัญญาณรัก 3 วันนี้ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่3ใบอยากจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรความรักความสัมพันธ์ของคุณในสัญญาณรัก 3 วันนี้สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องราวของความรักของคุณมีไพ่8ไม้เท้าเกิดขึ้นค่ะ และมีพลังงานไพ่4ดาบเกิดขึ้นเช่นเดียวกันแอบเห็นมีไพ่อัศวินถือไม้เท้า ใครก็ตามนะคะที่วันนี้นะคะมาดูหน้าไพ่ชุดนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมได้ตัวเลขในชีวิต ติดเลข4แล้วก็เลข8เยอะๆได้เช่นเดียวกันบางผู้บางคนมีสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางบางผู้บางคนมีเกณฑ์ที่จะมี ใครกำลังเดินทางมาหาไพ่แอบบอกว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณ รู้สึกถึงความติดขัดนะเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณกันไปหรือกันมาของใครบางคนหรืออาจจะหมายถึงตัวของคุณก็ได้นะเช่นตัวของคุณเองช่วงนี้อาจจะไม่สบายหรือเขาอาจจะไม่สบายนัดเจอกันอาจจะไม่ได้เจอนะคะอาจจะมีการเลื่อนไปหรือแม้แต่ เราอยากโทรคุยเราอาจจะอยากจะวิดีโอคอลกับคนนี้ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราในช่วงระยะนี้ช่วง3วันนี้นะคะอาจจะได้นู่นเลยเพราะว่าเขาไม่สบายเขาป่วยนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือแม้แต่สัญญาณบางสัญญาณกำลังบอกว่าคุณทำงานหนักนะคะยังไงก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพของเราให้ดีๆนะคะจะได้สวยหล่อนะมัดใจคนที่เราอยู่ด้วยนะคะ